สวัสดีครับ
อ่ะเดี๋ยวดูนะ เดี๋ยวจะกลายเป็นอะไรนะ เสกปิ้งปิ้ง วันนี้นี่ เสื้อวินมอเตอร์ไซค์ นี่วินเป็นวินมอเตอร์ไซค์ อ้า เฮ้ย อีลามีอีเอาลานออกเอาลานออกก่อน ลาน ลานเอาลานเดินลานเดินลานเป็นวินมอเตอร์ไซค์นี่ นี่ กินไม่ได้ลาน มามานี่ นี่ลานมา
โอ้โอ้
โอ้โอ้โอ้ อ่ะหนวดเรียกหนวดทีหนวด เอาจับมือดิ